3 เทคนิคในการป้องกันตัวด้วยหมวกแก๊ป ทำไมต้องหมวกแก๊ป แน่นอนครับเราสามารถใช้สิ่งต่างๆ อาจจะเป็น อุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นอาวุธโดยตรงในการป้องกันตัว หรืออาจจะไปหยิบจับสิ่งของที่เจออยู่หน้างาน บางคนบอกแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ บางครั้ง ปืนมีด มันก็ไม่สามารถติดตัวเราไปได้ในทุกๆที่นะครับ ในสถานที่ที่เขากำหนดไว้ให้เป็นเขตปลอดอาวุธ เราไม่สามารถนำอาวุธเข้าไปได้นะครับ หรือจะหวังน้ำบ่อหน้าไปคว้าจับเอาของหน้างานก็เป็นอะไรที่ขาดการเตรียมพร้อมไปหน่อย เพราะฉะนั้นหมวกแก๊ปครับเป็นสิ่งที่นำพาติดตัวไปได้ แล้วก็สามารถใช้ในการป้องกันตัวได้หลากหลายมากๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ 3 เทคนิค นั่นคืออันดับแรกใช้มันเป็น Surprise Attack เราไม่อยากจะมีปัญหาแน่นอนแน่นอนครับ เราไม่อยากมีปัญหา แต่ถ้าเกิดปัญหามันเข้ามาถึงแล้วนะครับ เราต้องพร้อมที่จะรับมือ เรา on guard นะครับ จากนั้น อาจจะใช้วาจาครับถอยไปครับพี่ผมไม่อยากมีปัญหาครับ พอได้จังหวะนะครับ มีระยะที่มันพอได้ละนะครับ เราก็ใช้หมวกแก๊ปนี่แหละ เป็นการโจมตีเพื่อสร้าง shock action นะครับ จากนั้นครับเข้าสู่เทคนิคที่ 2 ในการที่ใช้เป็น follow up strike นะครับ เป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับ เราอาจจะ surprise attack เสร็จปั๊บทำการ palm strike นะครับ แล้วก็ฮุกแขนจับ pin ได้ก็ตีต่อ และสามารถใช้หมวกแก๊ปนี้ในการจัดไว้ที่กระเดือกแล้วก็ palm strike ยัดเข้าไปที่กระเดือกก็ทำได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ เป็นอะไรที่มีประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับ เทคนิคที่ 3 เราใช้มันเป็น diversionary device หรือว่าอุปกรณ์ในการดึงดูดความสนใจทำยังไงนะครับ เราก็ใช้มัน ใจเย็นๆครับ on guard วาง แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ ดึงดูดความสนใจใส่สร้างจังหวะทำให้เขาเสียจังหวะ แล้วเราก็ใช้อาวุธอย่างอื่นขึ้นมา ก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ คิดเห็นยังไงกับเทคนิค 3 เทคนิคนี้นะครับ ใช้มันเป็น Surprise Attack ใช้มันเป็น Follow up Strike แล้วก็ใช้มันเป็นอุปกรณ์ในการดึงดูดความสนใจ หรือว่า diversionary device นะครับไลค์แชร์คอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย